ประโยชน์ของกล้วยน้ำว้าที่คุณอาจจะยังไม่รู้ 1. แก้อาการหลับยาก ในกล้วยน้ำว้ามีทริปโตเฟน ช่วยกระตุ้นสารแห่งความสุข ช่วยให้หลับง่าย 2. บรรเทาอาการริดสีดวงทวาร กล้วยน้ำว้าช่วยกระตุ้นการขับถ่าย มีไฟเบอร์ ช่วยเพิ่มเมือกในลำไส้ จึงบรรเทาอาการริดสีดวงทวารได้ 3. แก้โรคกระเพาะ ในกล้วยน้ำว้าดิบ มีสารแทนนิน ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย ลดอาการแสบท้องจากโรคกระเพาะ 4. ป้องกันโลหิตจาง กล้วยน้ำว้ามีธาตุเหล็ก ช่วยกระตุ้นการสร้างเฮโมโกลบิน ป้องกันโลหิตจาง 5. ลดความดันโลหิต ในกล้วยน้ำว้ามีโพแทสเซียม ซึ่งช่วยคงระดับความดัน วันนี้คุณกินกล้วยแล้วหรือยัง